สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคน
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ สมองสบอน หลังจากเฮาหายไปสองมื้อเนาะ เฮาก็มาสวนต่อพี่น้อง เฮาเมือบาดบุญบ้าน
ฝนตกห้ำพี่น้องเอ้ย
ฝนตกห้ำก็เรียกไปเบิ่งทางนั้นเด้อ โยกพี่น้องเอ้ย
โยบเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
มันโยก มันซุบ
มัน
ดินมันซุบลง
ดินอันเดียวกันนั่นล่ะ ซุดลงหรือว่าภาษาลาวเฮามันก็โยบลงเบิดแล้วนี่
เห็นบ่
เว้า
ภาษาไทย
เฮาก็เว้าทั้งลาวทั้งไทยเนี่ยพี่น้อง
ถ้าสิได้ของใหม่หมดบัด ก็เลยบ่แล้วดอกพี่น้อง
เอาขึ้นใหม่อีกแล้วพี่น้องนะ ยุบลงหมดแหละ
หมดคานมันเลย
อันนี้ลัง อันนี้บ่อนที่เพิ่นขุดเอาพี่น้องเนี่ย ยังอีกสองคุ้มเท่านี้แหละกับตรงนั้น ว่าสิแล้วก็เลยเป็นบ่แล้ว ฝนตกห้ำเฮาก็ต้องเอาใส่ใหม่ พักผ่อนสองมื้อพี่น้อง
พักเบรกสองมื้อมาเฮ็ดแล้วก็
เพิ่นไปเอาบุญ ได้บุญมากล่องบักใหญ่หนึ่งนี่ กล่องส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ได้มาสวนต่ออีกวันนี้
ยังได้สิแล้วบัด
จักยามใดสิแล้วพุ่นน่ะ แล้วหั่นแหละ ต้องแล้ว
มื้อแรกมันอยากไม่เมื่อย
ฝนตกห้ำเลยเป็นเหนียวเละเปะปะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยากบัดนี้
อายุมันทำบ่หลายมื้อเนาะ คันหลายมื้อเนาะ
ฝนห้ำมื้อเดียว
อายุ เครื่องพื้นมันยังแห้งอยู่
มันบ่ทันได้ลงง่ายดอก กินได้ก็ฝนตกหาเดียวหนึ่ง
ยังหาเดียว
เอาฝนก็เพิ่นเอิ้นหาเดียวดอก
เออเดียว
ฝนตกเทื่อเดียว ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นเนาะ หาเดียว
เอาม่วนๆนะพี่น้อง หาเดียว เทื่อเดียว
คือกันนั่นแหล้ว นี่ คุ้มที่เพิ่นสวนใส่ เพิ่นเฮ็ดให้มันเต็มมื้อนี้ สองคุ้มพุ้นเด้อพี่น้อง คุ้มห้องนั่นกับห้องนี้
คุ้มนี่ยังประมาณกองนี่ก็พอดีกองนี่
คุ้มละกอง คุ้มละกองนั่น
เหลืออีกสองกองก็พอดีแล้ว เอาใส่แค่นั้นแค่นี้ก็พอดี ยังเหลืออีกกองนึง
สิแล้วอยู่บ่มื้อนี้นะ
บ่แล้วดอก
บ่แล้วดอก บ่แล้วพี่น้อง
กองใหญ่เนาะ ดินมันก็เหนียวเด้ บ่แล้วก็ต้องสู้เนาะพี่น้องเนาะ
บรรยากาศตอนสวยๆพี่น้อง หลังจากฝนตกแล้วก็เสียงนกเสียงหนูแซวๆแล้วบัดนี้ ใบไม้ใบไหลก็เขียวหุ่ง เขียวกระจี
ใบหยังนะ
ใบไม้ใบไหล
ใบหยังใบไหล
ก็ว่าไปนี่แล้ว
เอาไปก็บ่มีเนาะพี่น้อง
มี
ใบไหลบ่มีได้เนาะพี่น้อง
เสียงนกเสียงหนูเจียวเจ้าเจียวเจ้าเนาะพี่น้อง บรรยากาศน่าอยู่อะ อยู่ไสก็บ่มีความสุขเท่าอยู่บ้านเฮาดอกพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ตามป่าก็เขียวบ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันตกให้เนาะ มันก็ชุ่ม
ฝนตกใส่เขียว
เย็น
กอไผ่น้องนำโชคก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ หัก
แต่ละมื้อ
หักแต่ละมื้อแต่ละมื้อ หักลงเรื่อย
ๆ การทางมันนี่
ถ้าไปเบิ่งบ่มันยุบลง เฮาใส่บักหลายๆหนึ่ง ว่ายุบลงหมดแหละ โหทั้งน่ะโยบลงเห็นฮอดคานพี่น้องเอ้ย โพดโพบักม่วงบักอื้อ อ้าย ก็ยามันเนาะพี่น้องเนาะดินเฮาก็ยังหลายเฮาก็ค้นใส่ใหม่ มันสิบ่พาข่อยโยบลงนี่บ่ขึ้นมาย่างเนาะพี่น้องเนาะ เป็นโยบโยบอยู่ได้ โห
ระวังขี้ดินทมไว้เด้อ
โยบลงนี่ขี้ดินทมไว้บ่ ที่จริงพอน้ำโศกใส่เต็ม
ไปบักลายอยู่ได้ใช่ไหม
อาทิตย์นี้มัน โยบลงนี่พี่น้องนี่แตกนี่โยบลงเนาะสมพอเด้อคันมันบ่แหนนมันจังว่าเฮือนแตกเนาะเทลงพื้นมันก็แตกไปนำ คันฝนตกลงใส่เรื่อยๆมันก็สินี่น่ะคอยนัดคอยเหยียบลงยังโยบโยบลงอยู่
แบบนี้แล้วเฮือนมันจะแตกเวลา
เนาะเฮือนจังสุดลงเนาะ
เอาข้าวเฮ็ดเนี่ยถ้าจะข้าวมันบ่นี่
เด้เฮาตัวนั้นเด้น่ะเฮือนไผ่ฮะน่ะ
ข้าวเฮ็ด
เฮือนไผ่ฮะน่ะแห้งเอาน้ำใส่มือเดียวนึงพี่น้องเอ้ย
ได้แต่มันเป็นดินทรายนะ
ดินทรายบ่หาใส่น่ะ
ดินทราย
ทางลุ่มเฮาก็ซื้อเอาคือกันนั่นแหละดินน่ะ
ดินเหนียวนึง
เฮาซื้อเอาซองรถแล้วเฮาก็เอาดินทรายใส่ส่วนหลาย
ดินทรายหลายกว่า
คนเอาดินทรายใส่ เนี่ยพี่น้อง ว่าสิแล้วบ่แล้วเนาะฝนตกห้ามผัดโยบลงเนี่ยโยบลงบักหลายๆหนึ่ง
ว่าข้าครับเอาไปบุญกันแล้วอยู่แล้วผักเบรก
แล้วก็คือเก่าแล้วคันฝนตกห้ามเฮาเฮ็ดจังซี่เฮาก็สิเอาใส่คือเก่าเนาะพี่น้อง
ใช่กันยังใช่เด้
ไผสิปาจังซี่นี่ สูงเติบเนาะเฮือนว่าต่ำก็บ่ต่ำไม่สูง โอ้มากล้วยฮะ ถ้ากินกล้วยเนี่ยมันได้สิได้กินจักเทื่อเนาะ สี่หาเครือได้พี่น้องผู้ต่อกันต้นกล้วยก็บ่ได้หลายดอกหักหมากหลายก็ดอก เสียงนกเสียงหนูเจ้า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  ฝนตกห้ามดินเขาก็ยังบ่หลายปานใดดอก พอเขามันเรือเขาก็สิส่วนใช้แคมแคมเพื่อนโอ้ข่อยย่างนะโยบโยบลง นี่ยังคุ้มตัวนี้พี่น้อง ยังห้องนี่กับห้องพ่อน้ำโศกเฮ็ดอยู่ดีๆนะ ยังบ่หลายปานใดดอก พ่อน้ำโศกเฮ็ดกับกองนั่นก็เบิดพอดีแล้ว กอง ห้องนี่ก็ กองนี่ก็คือสิเบิดพอดีเลยพี่น้องอันส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็สิส่วน สองกองนี่เฮียงกันนี่ ส่วนไปใส่ทั้ง ข้างๆเฮือนเฮาหั่นล่ะให้มันเพียงบ่ให้มันมีคุ้ม บ่ให้มันมีคุ้มแบบนี้ สู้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 ค่อยเป็นค่อยไป คันเมื่อยบ่ได้ก็แนมหน้าเมียก็สิมีแห้งอยู่ดอกจักว่าสิเมื่อยกว่าเก่าบ่จักดอกพี่น้อง <laughs>
แห้งเมื่อยก็
แห้งเมื่อยกว่าเก่า เว้าแบบนี้เว้าแบบบ่ให้กินข้าวแล้วก็ได้นี่ อันนี้บางนาผู้สาวสันเคยย่ำเมื่อยก็ได้ผู้สาวกายหนทางไปเนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อยคือเก่านะ เนี่ยขนาดลูกคุณจะบ่เมื่อย
ก็บ่ได้แล้วลูกก็นอนอยู่อู่สิเที่ยวเป็นแน่มึงแต่นาลูกก็สิได้บ่เฮ้ย
ขนาดลูกก็บ่เมื่อยดอก
ไปบุญมากกลับมาเพิ่นยังมาเห็นอันเก่าอีกอยู่เนาะ
มันก็เลยบ่แล้วจักเทื่อ มันไก่มันก็เลยซะ
ภาษาดอกเฮาได้พักเบรกสองมื้อแล้วอุ้ยแต่โตนพุ่นได้พากล่องโตนขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง <laughs> ฝนตกใส่นี่ดินก็สิเหนียวนี่เหนียวเหนียวเหนียวก็เหนียวก็เหนียวเอิ้นมาจากไหนซะ เปียกมันก็เหนียวเหรอมันก็ทึกแต่ว่าอีหยังเหนียว
ยังนี่ยังนี่แบบบ่
เหนียวจากทั้งเทิงมันเลยเนาะทั้งลุ่มก็คือเก่ายังเป็นฝุ่นคือเก่าอันนี้ ปาด มื้อนี้เอาแต่ซ้ำนี่เนาะห้องนี่ มื้อแรงค่ำๆเอาตัวนั้นอีกให้มันแล้ว แล้วอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ สิคุ้มให้พ่อน้องนำโชคเฮ็ดให้มันแล้ว หลังจากที่แล้วแล้วเราก็สิพากันส่วนไปใส่แถวนั้น สิไปยืมรถเข็นเพิ่นมาใส่อีก คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย
เนี่ยรถติดกับยาเลย
ป้าดพี่น้องเอ้ย อิหยังก็บ่อันนั่นเนาะ อิหยังก็บ่เก่งเท่าคน ดินกองหอบเพื่อนประส่วนขึ้นได้เสย
คนเนาะ ก็เทละน้อยเทละน้อย
อะไรก็ดึงคนไม่อยู่อะ
ก็เทละน้อยคือ
คำว่าคนนี่เนาะป้าเก่งเนาะ
ก็เทละน้อยเกินคือปวกเขาจะเห็นอยู่ปวก
เนาะ
กองปวกมันก็เทละน้อยมันกองใหญ่โพด
พูนพี่น้องตะกี้ดินห่อเปิดแถวนี้คือพ่อน้องนำโชคทายให้เบิ่งหั่นแหละ อยู่หมองนี่สี่กองแล้วก็ทั้งนี้ก็สี่ทั้งข้างทั้งนั้นก็อีกสอง
สาม
สามบ่ สี่สี่ ดิน10กองโอ้หมองนี่สามหมองนี่สามเนาะ หมองนี่สี่ทั้งหลายนี่สามทั้งคอก็สาม ลาดเก่งเก่งเก่ง
เก่งแล้วมือเว้นบ่ได้นอน
โพดพวกพวนเอาบนมือบนเว้นบ่ได้นอนกลางคืนนอนอยู่กลางเว้นก็บ่นอนแหล้วเนาะ นอนแต่กลางเว้นเพื่อก็สิว่าขี้คร้านเลยเนาะพี่น้องเอ้อ
ก็ขึ้นก็จะเนาะ3 ทุ่มจะได้เศร้าเนาะ
จักงามใดความฝันน่าสิเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆอีกไม่นานหรอก ไม่นานเกินรอ เดี๋ยวลูกใหญ่ก็แล้วแล้วล่ะ บรรยากาศ รอบๆเพื่อน มีแต่สวนกล้วยอันเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยข้างเพื่อนก็ได้ ก่อไฟ ทางนั้นก็เพื่อนป้า เดี๋ยวก็เสร็จ ฝนตกห้ำแตกมาเหยาะมาแยะอยู่ ขีดละเซ็ตคักๆฝนตกห้ำนี่ส่วนบ่ได้ บัดมาส่วนมันก็เหนียวอยู่ เป็นเรื่องปกติเหนียวแต่ทั้งเทิง บัดทั้งลุ่มมันก็ยังคือเก่าบ่ได้ซึมลงง่ายเนาะสำนึงเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศบ้านเฮา มีเสียงนกเสียงหนูฮ้องก็อยู่ดีมีแฮงเลยล่ะ มีความสุข ส่วนลูกน้องเอ้ย อย่าอู้อย่าอู้ ไม่ใช่คนเหนือ <laughs> แนมเบิ่งสวนน้อยๆนึงเนาะเฮ็ดสลัดสลัดสลัดบ่เป็นตาสิแล้วปานน่ะสวนขี้ดินได้ตั้งได้กองเสย
โอ้ยยัน
พอเพื่อแล้วนะแขวแหงเบิดพ่อน้องนำโชคนะยิงแขวเลยอยู่ มันก็ยังบ่หลายเนาะเจ้าส่วนแป๊บเดียวนึงก็สิแล้วแหละเรือมันโยบลงว่าฝนตกเลย
หยังโยก
ดินนี่แหละ
ใช่
มันคือน้อยลงบ่เจ้าส่วนคือสิแล้วแหล้วค่ะเดียวหนึ่ง
ยังโยก
ดินในกองในเจ้านั่น
นี่ก็บ่น้อยดอก
บ่น้อยบ่มันคืออยากแล้วไว้ซะยัง
น้อยเอาแต่เช้า
แต่เช้าๆพุ่นบ่
มันปูนมากินใหญ่ได้เนี่ย
โกนใหญ่เติบเนาะเบิดกองนี่นะพอดีเขาว่าเนาะ
เดี๋ยวมันอยู่พี่
ฮู้แล้วนะบ่บอกก็เห็นแล้วนะ พี่เขตเพิ่นพี่น้องเขตดินอยู่นะ เพิ่นก็ส่วนเขาบ่ได้หลายเติบคือว่าแหละฝนตกมันก็เจือนลงน้ำ
เปลี่ยนมันเป็นไรดอก
เจือนก็บ่หลายฝนตกเทื่อเดียวเนาะ
เมื่อกล่องนี่จำพ่อมันพอดีแล้วเนาะ
พอ อีกสองกล่องนะคะก็สิไปยืมรถเข็นเพิ่นผู้เข็นใส่เห็นเพียงแถวรอบๆบ้านหั้นนะ ดินสองดินสาวการ์ตูนบ่ได้กว้างดอกพี่น้องเอ้ย11 เมตร ความกว้าง11 เมตรเท่านั้นแหละ เข็นใส่เท่านั้น ได้ผู้ละน้อยผู้ละน้อยที่เห็นกว้างๆบ่แม่นมีแต่ของเอื้อยน้อง มีพี่น้องหลายคน FC มันก็เคยถามว่าพี่น้องสาวการ์ตูนจักคน10 คนพี่น้องเอ้ย โพดโพ
8 คน
8จังได๋ 10 10ผู้ใด
บอก
ชาย3ผู้หญิง7แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ดอกเพิ่นแยกย้ายกันไปมีครอบครัว ส่วนมากเพิ่นก็ไปมีครอบครัวอยู่ฝั่งไทยกันเบิด ไปแต่งงานอยู่ไทยเพิ่นเบิดอะ ลูกชายตื่นแล้วพี่น้อง
เอาดูนะ
แนม
ใช่แล้วนะ ไปไปหา เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเนาะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อ ก่อนอื่นก็ขอบใจ FC ทุกท่านเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้พ่อน้องนำโชคมาตลอดเนาะ ถ้าบ่มี FC แล้วว่าบ่มีพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสิบ่มีพ่อน้องนำโชคฮอดมื้อนี้เนาะ ก็บ่มีคำหยังหลายเนาะ มีแต่คำอวยพร ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย